คดีนี้ไปดูเมาแล้วกลับ แต่เรื่องก็มายังไงไปดู
สวัสดีครับผมดาบตำรวจณรงค์บุญธรรม ตำแหน่งผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรบางใหญ่รุ่นพี่เมา
พี่คนนี้เป็นเจ้าของบ้านกำลังสังสรรค์อยู่กับน้องๆอยู่พักหนึ่งแล้วล่ะครับ
นี่ ไหวไหมเนี่ยไหวหรือว่าไม่ไหวชวนมานั่งกินแล้ว
ล่วงเฮ้ยล่วงเฮ้ยอย่างนี้เรียกไม่ไหวแล้วไปเลยพาขึ้นไปนอนเลย
ไปไปไปพี่ขึ้นบนนอนเลยขึ้นบนเอามาช่วยหน่อย ไม่ไหวแล้วเจ๊เดี๋ยวผมให้พี่เขานอนเลย เดี๋ยวผมกลับก่อนเจ๊
แล้วพอส่งเสร็จ
ไปแล้วเจ๊ผมกลับก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกางเกงในเมียเขาเฮ้ยเกี่ยวติดไปแล้วเฮ้ยแกเกี่ยวเอากางเกงในเมียพี่เขาไปแล้วแล้วพอถึงบ้านเมียก็รออยู่เลย
แกไปไหนมา
ไปสังสรรค์ที่บ้านพี่เขามาไม่มีอะไร
อ้าวเมียเห็น
เดี๋ยว
เวละ
อะไร
แกว่าแกไปไหนมานะ
ก็ไปสังสรรค์มาไง
แล้วนี่อะไร
ก็กางเกงใน
วายเข้าเกรียบว่าวไซยักษ์เลยตายแล้ว
มาได้ไงวะเนี่ยมาไงวะ
แกมีเมียน้อยเหรอ
เฮ้ย ไม่ใช่
แล้วนี่อะไร
ก็กางเกงในอะ
วาย
ไม่ใช่
เดี๋ยวนี้แกมีเมียน้อยเป็นช้างเหรอไม่ใช่เดี๋ยวนี้แกมีเมียน้อยเป็นช้างเหรอ
ไม่ใช่
แกชอบแบบนี้ใช่ไหมหุ่นดีๆอย่างเงี้ยแกไม่เอา
เมียเพื่อนพี่เขาใจเย็นๆเอาเฮ้ยฟังบ้างเอากรรมจริงๆนี่มันอุบัติเหตุชัดๆ
ไม่เอา
ตายตายตาย
เฮ้ย เกงในแก เห็นบ้างไหมเนี่ยเกงในฉันหายไปไหนใครขโมยไปอะ
ใครก็จะขโมยของแกเลยช้าใครก็จะขโมยของแกเลยช้า
นี่แต่เขาไม่ได้ขโมยกางเกงเจ๊หนีตามเขาไปไปสร้างเรื่องอยู่เนี่ย โอ้ยเละเลยเวรจริงๆเลยไอ้กางเกงในไม่ได้ความติดหัวชาวบ้านเขาไปสร้างเรื่องเนี่ยเฮ้ยเละเลยเนี่ย
ตบให้ตายเตะให้ตายอย่าเอาไว้เอาไว้ทำไมหัวไม่ดีเหมือนโดนตีอกพูดตลกกับใครไม่ไหว
พารุ่นพี่ขึ้นไปส่งบนที่นอนตอนลงมาน่ะพวงกุญแจที่ตัวเองพกไปน่ะไปเกี่ยวกับกางเกงในของภรรยาพี่อ่ะติดมาด้วยไม่รู้ตัวตัวเองก็ไม่รู้ตัวไปถึงบ้านมีกระถามไปไหนมาเกงในใครมาเขาจะผิดตีกันเละเทะเลย
นอนตี
อย่างนี้เจ้าของกางเกงจะโดนคดีฆ่าคนโดยไม่เจตนาไหมเนี่ย
ขอขอบคุณดาบตำรวจณรงค์บุญธรรมผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสภ.บางใหญ่จังหวัดนนทบุรีเจ้าของเรื่องกางเกงในติดเอว